ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของผีเสื้อ และดอกไม้ฟางมาเด่นบน85 85ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ต่อมาครับใบนี้ ผีเสื้อดอกไม้972 951 961 963บนล่าง50 51 52 59 61 63 72 73ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางวิ่งล่าง2ตัว ฝากมาวิ่ง05 05ฝากมา2ตัววิ่งล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับ เจ้านี้มะลิ เจ้ามะลิฝากมาคู่ล่าง21 51 91 25 55 95 26 56 96ฝากมารวม9ชุด ต่อมาเจ้านี้เลย วิ่งบนล่าง ฝากมาวิ่ง2ตัวเดียว ฝากมาวิ่ง2ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาครับขจรศาสตร์3ตัวหน้า3ตัวท้าย250 260 350 359 3ตัวท้าย126 617 657 856ล่าง10 60 70 71 79 89ต่อมาใบนี้ครับวิ่งบนนะ ฝากมา37 37เป็นแนวทางของหญิง X หญิง ก็ฝากมาแนวทาง110หน่วย3 7 3แล้วก็7ต่อไปครับเจ้านี้ ฝากมาตัวเดียว เจ้านี้ก็ฝากมา0ตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมา7เดี๋ยวตอนใหม่นี้ก็ฝากมา0ก็ ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง เจ้านี้ครับ ล้านนา แนวทาง2ตัวบนไปกราบ07 16 17 39 07 16 17 39ฝากมา4ชุดเป็นแนวทาง เจ้าล้านนาฝากมาอีกบาย ต่อไปครับเจ้านี้ เป็นแนวทางดับ10หน่วยบนตัวเดียว ฝากมาดับ6ตัวเดียวดับ6ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ1แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6ดับนะ ดับสน10หน่วยบน ต่อมาเจ้านี้เลย ผีเสื้อดอกไม้อีกใบหนึ่ง เป็นแนวทางล่างฝากมา37ฝากมา37ฝากมา2ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง เจ้านี้เดียวนะ เดียวก็ฝากมา 04 08 09 54 58 59 54 76 50 954 58 04 70 076 ก็ฝากมารวมหลายชุดนะต่อไปครับเจ้านี้ เจ้านี้เดียวนะท่านฝากมา 40 41 42 45 46 48 70 71 72 74 75 78 การ 43 49 73 76 045 047 048 057 058 นะ เจ้าเดียวก็ฝากมาหลายชุด ไปต่อกันเลยเจ้านี้ แสงเดือน เจ้าแสงเดือนก็ฝากมาเด่นล่าง4คู่ ก็ฝากมา75 56 51 52 ต่อมาใบนี้ครับหลวงปู่ชาย ฝากมา ดับโบนนะ ดับโบนดับ1ดับ8ดับ1ดับ8ฝากมานะท่านดับบนฝากมาดับ2ตัว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาเลยเจ้านี้มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ดับ10บนนะฝากมาดับ9ตัวเดียว ฝากมาดับ9นะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน X-Pen นะ X-Pen 10 หน่วยบนใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ0123 อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน2 แนวทางใหม่นี้ครับ ก็ฝากมา 9012 9012 ฝากมา 4 ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ที่แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะ ก็ขอบคุณมากเลย เราไปชมต่อแนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย